พลอยไปยาวกัน
ตกใจ
บีบักบีบัก บีบักมีนะพลอย
อ่าฮะ
โอ้โหเลือดแทบหมดอ่ะ
โอ้ เยอะ
โอ้ย
เยอะบีบัฟเยอะ
นี่ถ้าไม่ได้พระเอก
หมดละเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไม่ได้พระเอกอย่างพี่นี่โอ้โห ไม่ไหวเม็ด
เฮ้ยเบียร์โซดอะ
เออ
เม็ดทรายตายไปแล้วต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเบียร์โทษโทษอ่ะ
ต้องขอบ ต้องขอบคุณด้วย
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ย
อุบ้า
อุบะอะไรวะ
มันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวโดนด่า ไม่หรอกโห โหดแค่ตอนแรกว่าหลังๆไม่คิวเลย
ปะ มีนะบีบักนะ
อุ้ย แม่งมีสองลูก บอกแล้ว
พลอยดูพลอยดูข้างบนไว้เดี๋ยวดูข้างล่างเอง
โอ้ยเจ็บแล้วเว้นสิบสิบ
ดูไว้นะ
บีก็เยอะ
อุ้ย
อุ้ยตกกระจาย
อื
โอ้ยอะไรวะเพชรฆาตสังหารตายค่ะ
ม
อะไรวะสู้ตัวผู้ชายไม่ได้เหรอ
เบจะฆ่าสั่งสั่งตายค่ะ
ยิงไม่โดนเลยว่ะเป็นไรวะ
เล่นเมาส์ช้าไปเลยพอ
ไอทิวพิมพ์ดีพิมพ์ตอนเล่นเนี่ยรับหญิงเข้าแคนค่ะ รับหญิงเข้าแคนค่ะขอมีไหม ร้อยสามสอง
ไม่กล้าพิมพ์
กูพิมพ์ให้อะ
จัดไป
Bomb has been planted.
ว่า
บ้า
ไอจีนมายังอ่ะ
ไม่ได้ทำผลงานจะทำผลงานแป๊บ
ทำผลงานแป๊บ
โอเค
โอ้ยยุงกัดกูตบยุงแม่ง ใครปาวิ่งเอาคู่แม่ง
เฮ้ย
ปาระเบิดไปแล้ว
อะไรหวาน
ไว้
มึงทำอะไรอยู่อ่ะ
ไป
ดูการ์ตูน
มีเยอะ
เรื่องอะไรส่งมาให้มั่ง ลงข้างล่างคุยสองคนเรื่องอนิเมะ
อ่า
เอาอีกแล้วเหรอ จานไป
ระเบิดละ
โอ้บีบักบีบักบีบักสองตัวไอ้พลอยกลับมา
เยี่ยมแม่งยิงแทบไม่โดน
มีสามตัวกูว่า
โอ้โห
มุมมันได้เปรียบว่ะ
ตายเลย
อยู่ในห้องบี
แตกแล้ว
นั่นแหละ
พลอยมาเอมาเอวางเอดูดิคุมไหมนะ
แจ๋ว
เหลือสองคนเอ้ยสามคน
Bomb has been planted.
ไปดูตรงเอเดี๋ยวดูตรงนี้ให้ ดูไว้นะ
แจ๋ว เขาพิมพ์บอกงี้เลย เหมือนจะมีคนหลุดไปหนึ่ง
เออ
ไม่น่าเด้อ
Bomb exploded.
อ๋อเหยียบไม่ได้
Mission success.
ทำไม
All right, let's move out.
ไม่ใครคะ
ไม่เขาเหรอ
ไม่ทิวอะ โอ้
เตอร์ ตายยังวะตายยัง
เหรอ
ประธานเคลียร์แล้วตายหาหมดเบย
เหรอ
เหรอ
วางดีกว่า วางเอ
Bomb has been planted.
โอ้ยไม่เน่า ชนะแบบนี้
ซีดเลยชัดเลยชัดเลยเห็นไหมเขาบอกชัดเลย
พลอยพิมพ์ดิรับหญิงเข้าแคน
แม่งมีแน่กระโดดไปดิ <laughs> บอกเลยเข้าไปเข้าไป
มีอะไร
นี่อยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ ไม่ไหว
ตายไหน
ไม่ไหวไม่ไหวตายข้างในบีหนุ่น อย่าไปสนใจ วางไปเลย
Bomb has been planted.
ด้วย ไหนวะน่ะ
เรียบร้อยสายทานเก็บไปแล้ว ชนะ โหดมากโหดมากไม่ได้ตายไปแล้ว
อ้าว
Bomb exploded.
จบละ
ลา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  ลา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 เปลี่ยนด่านไหม
เดินไหนอะ เล่นด่านอื่นไม่เป็นอ่ะ
อยากเล่นโบซิตี้อ่ะหนุกนะเชื่อดิ <laughs> สักตาไหมสักตาไหม
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์
โอเคอารมณ์เสียเปลี่ยนด่าน
ฮะไม่หนึ่งเพชรอะ หนึ่งเพชรมันชื่ออารมณ์เสีย
ผมชอบด่าน <laughs> ชื่อโหดร้าย
ผมชอบดัน ดันเรามาดันดอง
ไอ้คนลาว
คนเราอ่ะ
คนลาว อย่างนี้แหละคนลาวอ่ะ
คนเรา
คนลาวอ่ะ
คนเราอ่ะ คนเรา
ดึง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 
ฮิ
ดึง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 
ฮิ
ดึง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 
ฮิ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 
ดึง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 
ฮิ
ดึงดึงดึง
เมาเฮียแคนคนเมา
นะ
<laughs> แต่ละคนแล้วโอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
Oh my god
อะไรอ่ะ โอ้ my god
Oh my
เย้
ผมชอบดันอะเตะไปเลย
god
แลดูเมาเมาทำไมอ่ะแต่เขาไหม
เฮ้ยกูเมายาสระผม
<laughs> อย่าทำ
ไปแล้ว
โอ้ยคันนะ
กดเลยเดียว เอาหัวมา
เฮ้ย
อ่ะกดตึ๊ด ตึ๊ด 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 เฮ้ยเราลุมเขาอ่ะมันไม่ยุติธรรมอ่ะรู้อ่ะ
เออเดี๋ยวเขาก็เข้ามากัน
อะไรอ
อืม ถั่วต้มดูเด็ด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 ไม่เตะกะโหลกเลยอะ
เออน่า
จิวแม่งใจดี
เขาเล่น